โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mister M and M นะครับผมก็ใน part นี้นะครับผมเราจะไปทำทางใน Nether กันนั่นเองนะครับผมและ part นี้เราได้ปีกมาแล้วทุกคนนี่ไม่ใช่หมายถึง elytra นะก็หมายถึง OptiFine นั่นเองนะครับผมนี่ซูมหน้าได้แล้วตอนปิดคลิปเราก็จะได้ไม่ต้องไปซูมหน้าในโปรแกรมตัดต่อแล้วนะครับผมนี่ซูมให้เลยนะครับผมก็ part นี้เราจะไปทำทางใน Nether เนอะก็อันนี้มาอัปเดตก่อนละกันก็คือผมทำหลังคาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับห้องตรงกลางกับห้องแมวนะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงฟาร์มแกะเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างรื้อยากนะครับผมสำหรับเพดานหินอะเพราะว่ามันมี hopper แล้วอะคือจริงๆมันก็รื้อได้แหละเพราะว่าใน hopper มันเต็มไปด้วยกรรไกรแล้ว แต่ว่าก็มันรื้อลำบากเนอะเพราะว่าเนี่ยมันติดพวก redstone อะไรเงี้ยผมกลัวว่าแบบผมจะเผลอทุบออกหรืออะไรเงี้ยแล้วอันนี้ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันไม่เข้า hopper วะเอาเป็นว่าฟาร์มขนแกะก็ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมผมขี้เกียจเปลี่ยนเพดานแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะไปทำทางใน Nether นะครับผมแล้วก็นี่ผมพาแมวมาเพิ่มอีกสองตัวนะครับผมผมตั้งชื่อไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือแป๋งกับปองนะครับผมรวมกันเป็นป๋องแป๋งนะครับ <laughs> จริงๆมีคนตั้งมาตั้งแต่ part แรกๆแล้วผมก็ลืมเอามาตั้งชื่อให้น้องนะครับผมในห้องเนี้ยผมจะเลี้ยงแมวให้ครบทุกสีเลยนะครับผมก็จะตั้งชื่อแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ตั้งชื่อไอโบแล้ว <laughs> ไอโบ <laughs> ไม่มันคิดชื่อไม่ออกแล้วอ่ะชื่อหมาก็เออนึกถึงแต่ไอโบเนาะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดู obsidian ก่อน เอ่อ obsidian ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าคือผมอ่ะจะต้องเอาไปทำเป็นประตูขนาดใหญ่ข้างใน Nether ด้วยแล้วก็แล้วก็ผมจะไปสร้างประตู Nether ไว้ตามเอ่อที่ที่ผมจดบันทึกตามสมุดไว้นะครับผมเนี่ยมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใน part นี้ก็จะมีแผนประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาปรุงยากันก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนว่าเรามียากันไฟเท่าไหร่ยากันไฟมีสี่ขวดเหรออ๋อไม่ใช่ เอาเหลือสองขวดแล้วเลย อันนี้ยาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเอาเก็บไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน เออสามคนนี้เดี๋ยวเอาไปทำเป็นยาปลาแล้วกัน เพราะว่ายาฮิวเนี่ยผมว่าปลาสะดวกกว่าเนาะ ปรุงยากันไฟต้องใช้ magma cream นะครับผม ก็ Nether wart อยู่นี่ไม่ได้ปลูกเลยด้วย โอเค มาปรุงยากันดีกว่า เว้ย กดผิดไม่ใช่ เดี๋ยวห้องสมุดนะครับผมผมจะทำมีมีโซนของห้องปรุงยาด้วยนะทำไว้รวมกันเลยนะครับผมทั้งสมุด enchant ทั้งเอ่อยาต่างๆนะครับผมก็ในส่วนตรงกลางนี้ผมเปลี่ยนด้วยนะ จากตอนแรกที่มันเป็นแบบบันไดยึกยือยึกยือตรงแถวๆทางเชื่อมนะครับผมผมก็เปลี่ยนให้เป็นไม้แล้วนะ เพราะว่ามันเดินไม่สะดวกจริงๆ มันแบบมันตกร่องอ่ะเออ ก็เลยเปลี่ยนเป็นไม้ซะเลย แล้วก็นอกจากที่ผมจะเปลี่ยนเพดานนะครับผมผมก็แก้ตรงนี้จากตอนแรกมันเป็นเหมือนเก้าอี้ใช่ไหม แต่ผมตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นห้องเก็บ shulker box แล้วกันนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็น shulker box เปล่าที่ ผมไม่ได้ใช้นะคะผมก็มาไว้ตรงนี้ละกัน โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะผมสำหรับยากันไฟแล้วก็ยาฮิล คือยาฮิลเนี่ยผมเอาไปเผื่อเฉยๆนะ คืออาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำแต่ว่าก็เอาไปเผื่อนะคะผม แล้วก็เอา night vision มาสักสามขวดสี่ขวด เอามาเผื่อนะคะ เผื่อว่าแบบทอดเราหมดเนาะ เรามีกระดูกค่อนข้าง มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำฟาร์มกระดูกเนาะ ก็ผมว่าจะ craft เป็นกระจกสีขาวนะคะผมสำหรับวางพื้นนั่นเองนะคะผม เวลาเข้า Nether นะคะผมผมจะไม่ใส่ปีกละกัน เพราะว่าเดี๋ยวตายเนาะ ใส่ปีกแล้วมันค่อนข้างเปราะบางนิดนึงนะคะ ขอเป็น scaffolding หน่อยละกัน เอาไว้ต่อสูงๆ แล้วก็แล้วก็ glowstone เอามาหน่อยละกัน ชึบพอไม่มีปีกบินแล้วรู้สึก <laughs> รู้สึกว่ามันเดินทางลำบากเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ่อ แล้วก็เอาไม้ไฟแช็ก ไม้แช็กว่ะ จะพูดว่าไม้แช็กเฉยเลย ตอนตัดคลิปผมได้ยิน phantom มันอยู่ตรงนี้เว้ย แล้ว <laughs> มันน่าจะ despawn ไปแล้ว ก็ตรงนี้ที่ผมเคลียร์ไปนะครับผม เพราะว่า part ที่ผมทำฟาร์มเหล็กอะ่ะ ผมใช้หินบาซอลต์เยอะนะครับผม ก็เลยต้องมาเก็บตรงนี้ ก็ตรงนี้ผมตั้งเสาไว้นะครับผมเป็นพิกัดที่ศูนย์ศูนย์นะครับผม แล้วก็ผมจะย้ายประตู Nether ตรงนี้นะครับผมมาไว้ข้างบนนะ โอเค อันนี้พิกัดศูนย์ศูนย์ผมทำประตู Nether ชั่วคราวไว้ก่อนละกันนะครับ อันนี้แบบชั่วคราวนะ ชั่วคราวแบบจริงๆ เพราะว่าประตู Nether ที่ผมจะสร้างเนี่ยมันใหญ่มาก จุดดูซิไปโผล่ตรงประตูบ้านเราหรือเปล่า โอเค มาโผล่ตรงประตูบ้านเรานะครับผม โอเค เข้าไปใหม่ ผมจะขุดให้กว้างสักประมาณ ห้าสิบ บล็อกแล้วกันทุกทางเลยนะครับผมให้ให้กว้าง ห้าสิบ บล็อกนะครับผม ห้าสิบเอ็ด บล็อกแล้วกัน เพราะว่านับจาก ศูนย์ศูนย์นะครับผม ห้าสิบเอ็ด บล็อก เพราะว่าผมต้องการทำเป็นลักษณะของโดมวงกลม ครึ่งวงกลมนะครับผมก็คือโดมปิดอย่างเงี้ย ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมขุดได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่ผมต้องขุดนะครับผมคือมันเยอะมากแล้วก็วาง beacon ไม่ได้นะ ก็เลย แบบว่าเซ็งนิดหน่อยนะครับผมก็ต้องขุดไปเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้อาจจะใช้เวลาเป็นสิบชั่วโมงเลยก็ว่าได้ เพราะว่าก็มันใช้เวลาในการขุดเยอะมากๆนะครับผมนี่ขนาดผมขุดมาประมาณเกือบสองชั่วโมงยังได้แค่นี้เลย ดูการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่นี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็นี่ผมขุดไว้เท่านี้ก่อนชั่วโมงครึ่ง คลิปนี้ทำหลายวันแน่ผมบอกเลย
Day two.
โอเคครับผมก็ตอนนี้เออเสร็จไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้ง <laughs> เพราะว่าผมปูกระจกไม่หมดนะครับผมตอนนี้ก็กระจกผมหมดพอดีนะครับผมหมดบ้านแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มกระจกที่ทะเลทรายนะครับผมก็แต่ว่าผมขี้เกียจบินไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำทางใน Nether แล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะไปทะเลทรายนะโอเคเดี๋ยวเรามาคำนวณพิกัดกันก่อนแล้วกันนะครับผมลบสามเก้าห้าเก้าหารแปดสี่เก้าสี่นะครับห้าห้าหนึ่งโอเคก็อันนี้จะเป็นพิกัดใน Nether ที่ผมต้องไปสร้างประตูนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องไปฟาร์ม obsidian เพิ่มนะครับผม obsidian ผมหมดแล้วสร้างประตูได้แค่สองบานนะครับผม obsidian เราหมดแล้วเนาะโอเคกระจกเราก็หมดแล้วเหลือแค่นี้นะครับผมเตาเผาอัตโนมัติเราปิดตรงห้องสมุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมห้องสมุดเดี๋ยวผมไปทำนอกรอบแล้วเดี๋ยวเอา replay มาให้ดูเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะครับผมจึ๊บโอเคนี่ก็มีจุดที่สำหรับเผาไอเทมแล้วนะครับผมแบบชั่วคราวนะเพราะว่าผมคิดไว้อยู่ว่าอยากจะทำจุดที่แบบเป็น super smelter นะครับผม <laughs> ก็คือแบบเครื่องเผาแบบบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ
Two thousand years later.
มาเราไปขุดทาง Nether ไปทะเลทรายกันดีกว่าครับผมลบสี่ร้อยกับห้าร้อยนะครับผมซึ่งเราต้องไปทางไหนเอ่ยห้าร้อย ห้าร้อยคือตรงไปทางนี้ลบลบคือไปทางนี้งั้นผมจะตรงไปดีกว่าเพราะว่าห้าร้อยมันไกลกว่าเนาะก็ค่อยเลี้ยวไปสี่ร้อยนะครับแมกมาคิวบเนี่ยเยอะเหลือเกินเอ่อขอบล็อกต่อทางหน่อยครับผมเอายากันไฟไปเผื่อดีกว่าให้แซดเป็นห้าร้อยเก้าสิบสี่แล้วโอเคเอ่อพิกัดถูกต้องไหมสี่เก้าสี่กับห้าห้าหนึ่งโอเคน่าจะตรงนี้แหละที่เป็นทะเลทรายสร้างประตูเลย มา เรามาลุ้นกันว่าจะไปโผล่ในถ้ำหรือเปล่า โอเค มาโผล่ตรงทะเลทรายพอดี เดี๋ยวเราขุดประตูนี้ทิ้งก่อนนะครับผม แล้วก็ไปวางตรงจุดที่มันตรงจริงๆนะ เดี๋ยวนะ เรามีเตียงป่าวะ เออ นอนก่อนดีกว่า ไม่ชอบกลางคืนเลย โอเค เช้าแล้ว ทีนี้ก็ทุบประตูนี้ทิ้ง สามเก้าห้าเก้ากับ สี่สี่หนึ่งสี่ โอเค สามเก้าห้าเก้า สี่สี่หนึ่งสี่ โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเค แล้วก็จุดประตู ชึบ อ่ะ ชึบ ดูซิว่าเข้าประตูเดียวกันนะเปล่า ถูกต้อง เยี่ยมไปเลย มา ทีนี้เรามาขุดทรายกัน โอเค ได้เวลาไถพื้นที่แล้ว โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ขุดทรายมาเต็มสาม shulker box แล้วนะครับผม จริงๆอยากให้เต็มสี่แหละ แต่ว่าพวกของใน Nether ของผมมันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เอาแค่สามไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็กลับบ้านกันไปเผากระจกนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าลาวาที่ผมตักมามันจะพอไหม แต่ว่าเอาถ่านไปเผื่อแล้วกันนะครับผม แบ่งครึ่ง เพราะว่าบล็อกถ่านหนึ่งบล็อกมันเผาได้ประมาณหนึ่งชุดเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมแบ่งพอๆกัน ก็ระหว่างนี้นะครับผม ผมว่าผมไปทำฟาร์มกระดูกก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่ากระจกที่ผมใช้เนี่ย มันต้องใช้ bone meal มาทำสีขาวนะครับผม ไปทำฟาร์มกระดูกเลยแล้วกันนะครับผมที่ เอ่อ spawner skeleton นะครับผม มาเตรียมอุปกรณ์กัน โอเคครับผม ตอนนี้ผ่านมาสักพักแล้ว โอ้โห ก็เยอะอยู่แล้วเนี่ย มา ลองมาตีกันดูดีกว่า ว้าว โอเค ไหน โห เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ทั้งหมดดูดีกว่านะครับผม อันนี้ผมรวม รวมธนูเก่าผมไว้ด้วยนะ อันนี้ฟาร์มแป๊บเดียวเองนะครับผม เอ เอฟ เค แป๊บเดียวเอง ประมาณ สิบ นาทีได้ ก็ถือว่าแก้ขัดไปก่อนนะครับผม เพราะว่า ผมต้องยืน เอ เอฟ เค เนอะไม่งั้นมันแบบว่ามันไม่มา ถ้ายืนตรงเนี้ย ถ้ายืนตรงเนี้ยมันหลุดระยะนะครับผม ก็นี่ได้กระดูกมาทั้งหมด <laughs> สองชุด สองชุดครึ่งเลยนะ โอ้สุดยอดไปเลย มีได้เลเวลมาซ่อมสู้ด้วยนะครับผมเนี่ย เยอะอยู่นะ ก็เกือบเกือบเต็มนะครับผม คือผมไม่แน่ใจว่าเตาที่บ้านเรามัน generate หรือเปล่า เพราะว่าผมก็อยู่ไกล spawn อยู่นะครับผม ดูสิ generate หรือเปล่า ก็ generate อยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ใน spawn ไง เออ ก็ดีนะครับผม ก็ทีนี้ผมขอ เอ เอฟ เค เผากระจกสักครู่นะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาในการอัดเนอะก็ขอ เอ เอฟ เค แล้วกัน แล้วก็ไปทำงานก่อนนะครับผม
Three hours later.
โอเค เอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมค่อยมาเติมนอกรอบแล้วกัน ถ้าไม่พอนะครับ เอ้ย ผมลืมไอ้นี่ ลืม obsidian เฉยเลย ลืม obsidian มาทำประตูสี่อีกสองประตูที่เหลือนะครับผม สิบกว่า สิบกว่าบล็อกเนาะสำหรับ obsidian นะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปฟาร์มเลยแล้วกันมันนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวบินหาบ่อลาวาแล้วก็ เอ่อ บินหาบ่อลาวาแล้วก็เอาน้ำราดแล้วก็ไปขุดมาเลยนะครับผม ตอนที่ผมไปทะเลทรายผมก็เห็นบ่อลาวาแล้วแหละ ลืม ลืมไปว่าต้องขุด obsidian ด้วย หาตามทุ่งหญ้าน่าจะเจอไวกว่า นี่ไงเจอแล้ว
Okay.
โอเค มาราดน้ำเลยครับ ราดเลย ราดไปเลย แถวนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็ทำประตูตรงนี้ให้เสร็จด้วยนะครับ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วสำหรับประตู Nether สี่ประตู โอเคผมฝาก obsidian ไว้ตรงนี้นะ ทุกคนเตือนผมด้วยนะ <laughs> ผมกลัวลืม มาจุดเลย ชึบ ว้าว ดูดีกับเขาสักทีประตู Nether เนี่ย ผมอยากทำประตูแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าคือมันเปลืองงบประมาณอยู่พอสมควร ก็คือพวก obsidian อะไรเงี้ย
One hour later.
เดี๋ยวผมอันนี้ผมทำเพิ่มเติมไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ส่วนเพดานที่อยู่ข้างบนนี่ผมคิดว่าค่อยๆทำแล้วกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆ ฝั่งนู้นผมก็ยังไม่ได้ขุดเลยนะคะผมเนี่ยเป็นทางยาวไปตรงนู้นนะก็เนี่ยทั้งผนังเลยเนี่ยผมยังไม่ได้ขุดเลยนะคะผมทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหลุมข้างล่าง ผมจะไม่ปูตรงข้างล่างกระจกแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้เห็นแบบว่าความสวยงามของไบโอมนี้นะครับผม ส่วนหลังคาเนี่ยผมจะยังไม่มีก่อนละกัน เพราะว่าพวกเนี้ยมันรื้อยากมากนะครับผมคิดว่าคงต้องหาวิธีระเบิด bedrock เพื่อที่จะวาง beacon ได้นะครับผมไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับประตู Nether นะครับผมก็มันยังไม่เสร็จหรอกผมอาจจะมีไปทำนอกรอบด้วยละกันนะครับผมแต่อันนี้ผมอัดมาค่อนข้างยาวนานแล้ว แล้วก็คือ pickaxe ผมหายด้วยอันนึงคือมันลงลาวาไปอันนึงนะครับผมก็เลยว่าต้องหาสำรองอีกสักประมาณสองอันนะครับผมที่เป็น silk touch นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย บายบาย มี <laughs> OptiFine แล้วโอเคก็บายบายสวัสดีครับ